เมนูสไตล์สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปที่คาเฟ่ลับย่านเอกมัย กับร้าน Le Khwam Luck Cafe Bar and Restaurant ค่ะ ภายในร้าน ซ้ายมือมีโซนเคาน์เตอร์บาร์ไว้สำหรับลูกค้า ที่ต้องการสั่งเมนูเครื่องดื่มมาจิบก่อนแบบชิลๆ ร้านอาหารเป็นแนวอิตาเลียนไทยที่ได้เชฟเฟเด้เชฟชาวอิตาลี เป็นผู้รังสรรค์เลือกวัตถุดิบที่ดี ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นพิซซ่า พาสต้า สเต็ก รวมไปถึงวัตถุดิบพรีเมียมต่างๆ ของอาหารไทย ก็ล้วนเป็นเมนูที่ทางเชฟเฟเด้ recommend ด้านในมีให้เลือกทั้งโซน Indoor Outdoor Private Zone และ Pet Friendly สไตล์ร้านเป็น feel คาเฟ่สวน แต่ตกแต่งคุมโทนด้วยสีขาวดำทำให้ได้กลิ่นอายของความเรียบหรู ใครที่กำลังมองหาร้านอาหารไว้สำหรับมื้อพิเศษกับคนพิเศษ ร้าน Le Khwam Luck เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เสิร์ฟมาพร้อมกับอาหารที่หลากหลายสไตล์ คู่กับวัตถุดิบสุดพรีเมียม ดื่มด่ำกับบรรยากาศภายในร้าน ที่ให้ทั้งความอบอุ่นและผ่อนคลาย เหมาะสำหรับลูกค้าทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะมากันเป็นแบบครอบครัว แบบชาวแก๊ง หรือมาดินเนอร์กันแบบคู่รักก็แนะนำร้านนี้เลยนะทุกคน วันนี้ชาวแก๊งเมนูสไตล์ต้องขอตัวลาไปก่อน รอบหน้าเราจะพาบุกร้านลับๆย่านดังๆที่ไหนอีก ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะ
ครับ